อาจิจะมาแนะนำค่ะ ฟังก์ชันพิเศษค่ะใน Next Gen Ford Ranger ทุกรุ่นเลยค่ะ นี่เริ่มตั้งแต่รุ่น Wildtrak รุ่นนี้เลยค่ะ จะพามารับชมกันค่ะ กับนี่เลย นี่ค่ะ เป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับจุดยึดงานช่างแบบนี้ค่ะ ที่มีตัวยึดให้ตั้งแต่ฝั่งด้านขวา แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการยึดให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เตรียมตัวยึดแล้วก็ไม้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็มีตัวยึดที่เป็นตัว C แบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้เลย แล้วก็ทำการเปิดยึดท่าตัวนี้เราสามารถขยับได้เลย หมุนแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ยึดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ยึดให้แน่นเลยทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มีทางฝั่งด้านนี้แล้วก็นี่ค่ะ นี่วัดให้พอดีกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราทำการหมุนออกก่อน นี่ค่ะ แล้วก็จับหนีบเข้าไป แล้วก็ยึดค่ะ จากฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่ และนอกจากนี้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ในตัว Next Gen Ford Ranger ค่ะ นอกจากจะยึดงานช่างแบบนี้ได้แล้วค่ะ ยังสามารถต่อพ่วงกับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ กับนี่เลยค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้มีตัวแปลงไฟค่ะ ให้เราสามารถเสียบกับอุปกรณ์ที่ใช้กับไฟฟ้าของเรากับรถคันนี้ได้เลย สามารถเลื่อยได้อีกด้วยค่ะ นี่โดยการเลื่อยได้แบบนี้เลย และเดี๋ยวอาจิจะนำเลื่อยไฟฟ้าจริงๆ เพื่อมาทดลองให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามในคลิปหน้ากันด้วยนะคะ และเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมตัวรถกันค่ะสวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ และพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับตัว Next Gen Ford Ranger Double Cab คันนี้ค่ะ จะเป็นในรุ่น Wildtrak เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษของงานช่างที่จะบอกว่าดีมากๆเลยค่ะ กับรถกระบะที่น่าใช้คันนี้เลย เดี๋ยวเรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ ในรุ่น Wildtrak คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับสีตัวถังรถที่เป็นสีพิเศษค่ะ ตัวนี้จะเป็น Sedona Orange นั่นเองค่ะ กับคันสีส้มแบบนี้เลย ใครที่ชื่นชอบสีพิเศษแบบนี้และโดดเด่นไม่เหมือนใครก็ต้องคันนี้เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะยังมาพร้อมกับกระจังด้านหน้าที่เป็นสีเทาค่ะ ตัดตกแต่งเส้นตัดค่ะที่รับกับตัวสัญลักษณ์ของ Ford ด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีเทาเช่นเดียวกันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับด้านล่างค่ะ ที่นี่เลยมีตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ตัวตัดเส้นด้านหน้าที่เป็นสีเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ลากจูงค่ะ หรือเกิดต้องการใช้ห่วงลากจูงด้านหน้าค่ะ ก็ให้ความหนามาด้วย แล้วก็ยังมีให้ถึงสองห่วงกันเลยค่ะ ด้านล่างค่ะ ยังมาพร้อมกับตัวกันโคลนด้านล่างค่ะ ที่เป็นสีดำค่ะ ช่วยรับกันกระแทกด้านล่างให้ด้วย นี่เลยค่ะ ในรุ่น Wildtrak คันนี้ยังมาพร้อมกับไฟหน้าค่ะ ที่เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี รูปสีแคมนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ก็ได้มาแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ได้ทำการตกแต่งไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ด้วยการใช้เป็นสีดำค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านข้างตัวรถกันค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ในรุ่น Wildtrak คันนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับซุ้มล้อผิวทรายค่ะ ติดตั้งจากโรงงานมาให้เลย หรือใครที่ต้องการตกแต่งเพิ่มเติม เพิ่มความดุให้กับตัวรถสามารถเพิ่มซุ้มล้อขนาด หก นิ้วได้ด้วยค่ะ หรือจะเลือกเป็นแบบเรียบ จะอยากได้เป็นแบบหมุดก็สามารถทำได้อีกด้วยค่ะ มาดูที่ล้อด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ล้อด้านล่างค่ะ ที่ให้มาค่ะ ตัวนี้ค่ะยางค่ะ จะเป็นยางของ Goodyear ค่ะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองห้าห้า ค่ะ ทับ หกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกและช่องระบายความร้อนค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหน้าของเขาจะเป็นอิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ มากันที่แก้มข้างค่ะ กับนี่เลยค่ะ ตัวตกแต่งแก้มข้างบอกเครื่องยนต์เทอร์โบค่ะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ ตัวฟอนต์จะเป็นสีดำเงา ด้านหน้าได้ทำการตกแต่งสีเทามาให้ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเทา ตรงกลางมาพร้อมไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นสีดำค่ะ ในด้านนี้ค่ะ ยังมีตัวไฟค่ะ ส่องพื้นให้อีกด้วย ในกรณีที่เปิดปิดประตูในตอนกลางคืนค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับเราด้วยค่ะ มาที่ฝั่งของคนขับด้านข้างค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถพร้อมสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบกุญแจค่ะ สัญลักษณ์ของกุญแจ Smart Keyless ค่ะ เพราะว่าในตัวรีโมทที่เราให้มา และก็ฟังก์ชันด้านในจะเป็นแบบ Push Start ค่ะ ด้านบนค่ะ มาดูด้านบนกันต่อดีกว่า ด้านบนยังมาพร้อมกับราวหลังคาสีเงินค่ะ adapt ใช้งานตามความต้องการของลูกค้ากันได้เลยค่ะ มาที่ด้านล่างค่ะ กับนี่เลยค่ะ บันไดด้านข้างค่ะ บันไดด้านข้างก็ได้ทำการตกแต่งค่ะ ทางฝั่งด้านนี้พร้อมกับตัวกันลื่น ด้านล่างก็จะเป็นเส้นตัดสีเงินค่ะ นอกจากที่เป็นรถกระบะพร้อมบรรทุกและใช้งานแบบนี้แล้วยังให้ความพรีเมียมมาในตัวอีกด้วยค่ะ ยังไม่หมดกับความหล่อนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับ sport bar ค่ะ ด้านหลังค่ะ โดยที่เราไม่ต้องการติด โดยที่เราไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเลย ก็ได้มาแบบนี้จากโรงงานมาเลยค่ะ อันนี้เป็น sport bar แท้จากโชว์รูมฟอร์ดของเราเลย มีตัวเส้นตัดด้านหลังที่เป็นสีเงินมาด้วย ล้อด้านหลังค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีซุ้มล้อมาให้เป็นคิ้วล้อ สวยๆแบบนี้เลย ด้านล่างก็จะมาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ค่ะ สเปคยางด้านหลังตรงนี้ค่ะจะเป็น สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ กับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสีเทากราไฟต์ค่ะ มาพร้อมกับดิสเบรกด้วย และยังไม่หมดค่ะกับช่วงล่างที่นุ่มมากขึ้นค่ะ เพียงย้ายโช้คอัพค่ะ ออกมานอกแชสซีเพื่อให้กับลูกค้าได้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับค่ะ กับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ของเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Next Gen Ford Everest หรือรุ่น Wildtrak มีให้ได้ทดลองขับค่ะ มาที่ด้านหลังกันดีกว่าค่ะ มาพร้อมกับโคมไฟท้ายค่ะ นี่ให้มาแบบนี้ดีไซน์สวยแบบนี้เลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ มาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษในการใช้งานของงานช่างค่ะ มีจุดยึดมาให้แบบนี้ด้วยเลย นี่พร้อมใช้งานค่ะ กระบะไลเนอร์ด้านหลังค่ะ สีดำก็ได้ทำการถูกติดตั้งมาจากโรงงานให้เช่นเดียวกัน มีตัวฟอนต์ของ Ford มาให้จากโรงงานเลยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในตัวรถกันค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ด้านในภายในตัวรถค่ะ นี่ทางฝั่งด้านนี้ก็เราก็ก้าวเข้าไปเลย พร้อมกับตัวจับค่ะ สีดำนี่ตรงนี้จับได้เลย แล้วก็ก้าวเข้ามาด้านในตัวรถได้สะดวกสบายค่ะ เข้ามานั่งได้แบบนี้เลยค่ะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายสีเหลืองค่ะ หรือสีทองนั่นเอง มีที่เท้าแขนด้านหลังมาด้วยค่ะ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำพร้อมช่องวางขวดน้ำสองช่องค่ะ ปิดเก็บไปแบบนี้เลย legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ ภายในตัวรถจะเป็นโทนสีดำค่ะ มีไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สอง ทางฝั่งด้านล่างค่ะ มีช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง มีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ค่ะ และก็ให้ตัวจุดแปลงไฟ เอ ซี มาให้อีกหนึ่งจุดค่ะ สามารถทำงานไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตก็สามารถเชื่อมต่อกับไฟด้านนี้ได้เลย อ่าค่ะ เบาะตรงกลางนุ่มมากๆเลย มาที่ด้านข้างค่ะ กับประตูด้านข้างกันบ้างค่ะ ของผู้โดยสารแถวที่สอง ให้ที่เท้าแขนเป็นหนังค่ะ มาขนาดใหญ่เลย กว้างขวางขึ้น วางแขนได้เต็มแขนมากขึ้น เป็นตะเข็บด้ายสีเหลืองค่ะ พร้อมกับการเปิดปิดการใช้งานค่ะ โดยการแค่สอดมือเข้าไปและหนีบแบบนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างยังมีช่องวางขวดน้ำ ช่องวางของด้านข้างค่ะ มาค่ะ มาที่ฝั่งของคนขับด้านหน้ากันเลยค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็ได้ทำการตกแต่งประตูด้านข้างค่ะ ให้เป็นหนังทั้งหมดเลย ด้านบนชิ้นนี้ ชิ้นกลาง แล้วก็ที่เท้าแขนค่ะ จะมีตะเข็บด้ายสีเหลืองที่ตัดมาทางด้านล่างและด้านบน พร้อมกับปุ่มฟังก์ชันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล็อกรถหรือเปิดรถค่ะ กระจกค่ะ สามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าค่ะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะ จะเป็นตัวอัตโนมัติทั้งสองบานด้านหน้าค่ะ ก้าวเข้าไปในตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เบาะทางฝั่งของคนขับค่ะ เราจะได้เป็นเบาะไฟฟ้ามาให้ค่ะ มีที่ดันหลังเวลาเราขับขี่ในระยะทางไกลๆด้วยค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า รูปทรงดูสปอร์ตมากๆเลย มีตะเข็บด้ายสีเหลืองด้านในให้ด้วย นี่ค่ะ ทิศทางการใช้งานสามารถปรับได้สี่ทิศทางค่ะ ดันขึ้นดันลงและล็อกเก็บค่ะ ให้เราแบบนี้เลย มาที่ฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของระบบไฟด้านหน้าตัวรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปรับระดับไฟด้านหน้าถึง สี่ ระดับค่ะ เปิดการใช้งานไฟตัดหมอก ไฟ Daytime Running ก็อยู่ทางด้านหน้าด้านนี้เลย และนี่คือ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิพาทุกท่านมารับชมภายในตัวรถของ Next Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะ Wildtrak ตัวนี้จะเป็นตัวราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่หรือหน้าจอมาตรวัดค่ะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ สามารถดูการใช้งานได้เลย ตั้งค่าการใช้งาน ตั้งค่าหน้าจอมาตรวัดได้ตามความต้องการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น My View เดินทาง การใช้อัตราการสิ้นเปลือง การใช้น้ำมันค่ะ เข็มขัดนิรภัยค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการตั้งค่าออฟโรด การลากจูงเครื่องเสียง การตั้งค่าซ่อมบำรุงรถยนต์ค่ะ นี่ค่ะ พวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะมีระบบรับสายโทรศัพท์สมาร์ทโฟนค่ะ แบบแฮนด์ฟรี ปุ่มการตั้งค่าการใช้งานการเข้าเมนูของหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ มาพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียงแบบ Sync โฟร์ เอ เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ มีระบบ Cruise Control ค่ะ สัญลักษณ์ของถุงลมนิรภัยค่ะ ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟสูง ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการปัดน้ำฝนค่ะ มาดูกันที่จอตรงกลางกันบ้างดีกว่าค่ะ ในรุ่น Wildtrak ค่ะ จะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมการใช้งาน Entertainment ต่างๆ จากหน้าจอตรงนี้ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ใน segment กระบะตอนนี้ต้องมาตามมาตรฐานแบบนี้เลยค่ะ กับหน้าจอทัชสกรีนที่ใหญ่มากๆเลย รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และก็ Android Auto แบบไร้สายค่ะ ยังมากับพร้อมกับระบบ การทำงานพร้อมเทคโนโลยีของแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect อีกด้วยค่ะ สามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะหาศูนย์บริการค่ะ สามารถเช็คดูอะไรการเข้าศูนย์บริการ service การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูราคาก่อนได้อีกด้วย นอกจากนี้ค่ะ ยังสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ สตาร์ทรถของเราค่ะ ได้อีกด้วยแม้ว่าอยู่ต่างประเทศ อันนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ยังสามารถสตาร์ทผ่านสมาร์ทวอทช์ของเราได้อีกด้วย แค่ใช้งานกับเทคโนโลยีตอนนี้คือจะบอกว่าใน Next Gen Ford Ranger ให้มาดีมากๆเลยค่ะ มากันที่ด้านล่างกันดีกว่าค่ะ มาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาตามความต้องการได้เลย ได้ทั้งปุ่มฟังก์ชันด้านล่างแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนค่ะ แยกกันใช้งานได้เลย มาที่ฝั่งด้านหน้าค่ะ ด้านล่างตรงนี้ยังมีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ด้วยค่ะ สามารถวางสมาร์ทโฟนและชาร์จลงไปได้เลย มีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C มีช่องวางของด้านหน้า มีช่องวางของค่ะ ทางด้านข้างตรงนี้สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ของเราใบยาวๆได้เลย หรือจะวางเป็นแก้วน้ำ แก้วร้อน แก้วเย็นก็ adapt ใช้ตามความต้องการได้เลยค่ะ เกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หุ้มหนังสีดำ ตะเข็บด้ายสีเหลืองค่ะ มาพร้อมกับโหมด ตรงนี้ค่ะ หัวเกียร์ค่ะ จะเป็นบวกลบนั่นเองค่ะ สามารถใช้งานตรงด้านนี้ได้เลย มีเบรกมือไฟฟ้า มีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็โหมดการใช้งานของตัวรถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติค่ะ อ่ะ ให้ดูกันอีกทีหนึ่ง โหมดปกติ นี่ค่ะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเบ้าวาง ไม่ว่าจะวางกุญแจหรือวางของตรงนี้สามารถวางได้เลย มีที่เท้าแขนค่ะ เป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีเหลือง นี่มี power outlet charge มีช่องวางของค่ะ ด้านใน แล้วก็เบาะทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าให้มาคู่หน้าเลยในราคาเท่านี้ มีตัว ฟอนต์ที่ปักของ Wildtrak สีเหลืองมาให้ด้วยค่ะ หัวหมอนก็เป็นหนังเหมือนกันนี่ให้แบบนั่งได้ความสะดวกสบายเลย ด้านหน้าค่ะ ยังไม่หมดกับรุ่น Wildtrak ค่ะ มีตัวฟอนต์ด้านหน้า ตัวนี้สามารถสัมผัสได้เลยนะ เป็นแบบตัวหนังสือเลย ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น กล่องเก็บของ มีช่องเก็บของด้านล่าง เล็กๆน้อยๆให้ แล้วก็มีกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ พร้อมกับตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าด้านซ้ายของตัวรถค่ะ ด้านบนกันค่ะ ที่บังแดดค่ะ จะให้ มาเป็นสีดำ ฝั่งคนขับจะเป็นช่องเสียบบัตรค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารค่ะ จะเป็นกระจกในการใช้งานค่ะ ไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารแบบ แอล อี ดี ค่ะ นี่ปิดเปิดปิดการใช้งานได้เลย ให้มาแบบนี้ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ มีช่องใส่แว่นด้านบน หรือใส่ของสำคัญด้านบนได้เลย ทางด้านนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังของกระจกมองหลังค่ะ ยังมีช่องต่อ ยู เอส บี ที่กระจกมองหลังให้อีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าคันนี้กันค่ะ ในรุ่น Wildtrak ค่ะ เขาให้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ เป็นคันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยว แต่ก็ให้แรงม้ามาเยอะเหมือนกันนะ นี่ค่ะ เปิดดันออกมาแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ เครื่องยนต์ที่ให้มาในรุ่น Wildtrak คันนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบแถวเรียง DOHC สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี พ่วงระบบอัดอากาศ วี จี Turbo Charger พร้อม Intercooler ค่ะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ โอเคค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับและรับชมรถคันจริงกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า กันได้ค่ะ และต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชม แล้วก็พาทุกท่านไปดูฟังก์ชันพิเศษในรุ่น Wildtrak คันนี้กันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI New Car Family กันด้วยค่ะ ติดต่อโฆษณาได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด ค่ะ สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ